ประหยัดค่าโอนหลายพันถ้ารู้เรื่องนี้ แต่ถ้าไม่รู้นอกจากจะเสียตังค์หลายพัน เสียตังค์เป็นหมื่นทำให้คุณนั้นเสียเวลาต้องไปโอนรถยนต์ หลายครั้งหลายรอบแล้วก็ไปผิดที่ สำหรับคนไหนที่อยากจะประหยัดเงิน อยากจะประหยัดเวลา อยากจะไปโอนรถด้วยตัวเอง อยากจะมีประสบการณ์ในการโอนรถยนต์ วันนี้ผมวินคาไปหาคำตอบมาช่วยคุณแล้ว นั่นก็คือถ้าหากว่าคุณต้องการไปโอนรถยนต์ หรือไปโอนรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ย คุณจะต้องรู้ว่า ในเล่มทะเบียนหน้า สิบแปด นั้น เขาระบุ แจ้งใช้รถในเขตไหน ซึ่งกรุงเทพมหานครเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ประมาณ ห้าสิบ เขต กรมการขนส่งทางบกเนี่ยเขาก็จะระบุ พื้นที่ในการนำรถนั้นไปโอนกรรมสิทธิ์ แตกต่างกันตามความประสงค์ของเจ้าของรถ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยเขาจะให้โอน ตามที่อยู่ ใน ทะเบียนบ้านหรือบัตรประชาชนเป็นเขตๆ อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะ สมมติว่าคุณอยู่ สำนักงานขนส่ง กรุงเทพมหานครพื้นที่สองเนี่ยมันก็จะมีอย่างเช่นเขตตลิ่งชัน บางพลัด บางกอกน้อย บางกอกใหญ่ ภาษีเจริญ หนองแขม พระนคร บางแค และทวีวัฒนา นี่คือถ้าหากว่าคุณแจ้งใช้รถ ในพื้นที่ที่ผมพูดมา หรือมีชื่อ อยู่ใน เล่มทะเบียน มีมีที่อยู่อยู่ในเล่มทะเบียนตามที่ผมพูดมา ก็ต้องไปโอนกรรมสิทธิ์ที่ ขนส่งพื้นที่สอง ต่อมาก็เป็น สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่สาม ก็จะอยู่ อันนี้นะครับก็จะอยู่แถวแถวพระโขนงหรือว่าสุขุมวิทหกสิบสอง ซึ่งเขตรับผิดชอบก็คือ เขตพระโขนง ประเวศ สวนหลวง คลองเตย บางนา และวัฒนา อ่ะ กลับมาที่สำนักงานขนส่ง กรุงเทพมหานครพื้นที่สองนะครับ อยู่ที่ สวนผัก นี่ฮะ ห้าสิบเอ็ด หมู่ห้า ซอยสี่ ถนนสวนผัก อ่ะ ก็ไปสวนผักนะ ต่อมาเป็นสำนักงานขนส่ง กรุงเทพมหานครพื้นที่สี่ อยู่ที่ สามสิบสี่ หมู่หก ถนนร่วมพัฒนา แขวงลำต้อยติ่งหนองจอก ก็คือทางที่จะไปฉะเชิงเทรา เขตรับผิดชอบนะครับ พื้นที่นั่นก็คือ มีนบุรี หนองจอก ลาดกระบัง บึงกุ่ม สะพานสูง คันนายาว และคลองสามวา และ ต่อมานะครับก็เป็น สำนักงานขนส่งพื้นที่ห้านั่นก็คืออยู่ที่ถนนพหลโยธินหรือว่าอยู่ที่กรมการขนส่งทางบกนั่นเองก็จะประกอบไปด้วยพื้นที่รับผิดชอบเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายปทุมวันดุสิตบางซื่อบางเขนดินแดงจตุจักรลาดพร้าวสายไหมสัมพันธวงศ์บางรักพญาไทห้วยขวางบางกะปิดอนเมืองราชเทวีหลักสีและวังทองหลางเนี่ยที่ พื้นที่ห้าของกรมการขนส่งทางบกนี่ก็จะรับผิดชอบค่อนข้างเยอะและต่อมาก็เป็นพื้นที่หนึ่งนั่นคือสำนักงานขนส่ง กรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่งอยู่ที่ เก้าทับเก้าสิบเก้า ถนนบางขุนเทียนชายทะเลเขตท่าข้ามแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียน พื้นที่รับผิดชอบนั่นก็คือเขตบางขุนเทียน บางคอแหลม จอมทองธนบุรีราชบูรณะ คลองสานสาทรทุ่งครุบางบอนและยานนาวา ทั้งหมดนี้ ท่านผู้ชม ก็ต้องรู้ว่า รถคันที่ท่านผู้ชมจะไปโอนนั้น อยู่ใน พื้นที่ไหนไปให้ถูกต้องแต่ถ้าไม่มั่นใจให้โทรไปที่ call center ของกรมการขนส่งทางบกนั่นก็คือเบอร์หนึ่งห้าแปดสี่ ซึ่งกรมการขนส่งทางบกเนี่ยเขาก็จะเปิดทำการประมาณสัก แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงประมาณสัก สิบหกนาฬิกา ประมาณนี้ แล้วก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันทำการนะครับเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์เขาก็จะหยุดไม่มั่นใจว่ารถของตัวเอง อยู่ในพื้นที่ไหนหรืออยากสอบถามข้อมูลอื่นๆเกี่ยวกับการโอนกรรมสิทธิ์ รถยนต์ก็โทรไปที่หนึ่งห้าแปดสี่ได้ และนี่แหละครับถ้าคุณรู้คุณก็จะประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาเพราะว่าไปโอนรถ ด้วยตัวเองเนี่ยมันไม่ต้องจ้างคนหรือถ้าจ้างตรอหรือจ้างคนที่เขาทำอาชีพนี้เนี่ยมันใช้เงินประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทมันค่อนข้างสูงถ้าคุณไปโอนเองคุณก็ประหยัดเงิน ห้าพัน ถึง หมื่น บาทแบบนี้ดีไหมฮะและนอกจากนั้นคุณยังได้ประสบการณ์ เกี่ยวกับการโอนกรรมสิทธิ์ ในรถยนต์ในฝันของคุณ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ดูคลิปนี้จบ อาจจะมีคำถามอื่นๆอีกมากมายที่อยากจะรู้เกี่ยวกับรถมือสองก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ผม Win cars จะไปศึกษาหาความรู้เพื่อมาช่วยทำให้คุณนั้นประหยัดเงินประหยัดเวลา มี ชีวิตที่ดีกว่าและถ้าหากว่าท่านใดที่อยากจะขับรถเบนซ์ในฝันคันที่สวยโดยเฉพาะคนวัยเกษียณ ที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร อายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี อยากจะขับรถเบนซ์ ค่าซ่อมไม่บานปลาย ผมมีรถเบนซ์ในฝันคันที่สวย ค่าซ่อมเพียงแค่บาทเดียว เอามาให้คุณนั้นได้เป็นตัวเลือก อย่าลืมนะครับถ้าชอบรถเบนซ์อย่าลืมติดตาม Win cars การันตี ค่าซ่อม บาทเดียว